ก็ตามที่เห็นใน Google Search เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องชิป Kirin กันนะฮะ ซึ่ง <coughs> ตอนนี้นะฮะ Huawei ได้ประสบปัญหาอย่างหนักจริงๆนะฮะ ที่ว่าตอนนี้ชิป Kirin รุ่นต่อไปคือ Kirin หนึ่งพัน นะฮะ ได้อาจจะได้เป็นชิป Kirin รุ่นสุดท้ายที่จะได้อยู่บน Huawei นะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะ อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าทาง Huawei กับสหรัฐเนี่ยกำลังมีปัญหากันอยู่นะฮะ ซึ่งสหรัฐก็ได้จด Entity List เอาไว้นะฮะ มี Huawei อยู่เป็นหนึ่งในนั้นอยู่ ก็ <coughs> ทำให้ประเด็นมัน ตอนนี้ประเด็นมันบานปลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลามไปถึง TSMC แล้วนะฮะ ก็อ่าตอนนี้ริชาร์ดอยู่นะครับ CEO ฝ่ายขายของ Huawei นะครับ ได้บอกเองเลยนะว่า Huawei Mate สี่สิบ อาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้ชิป Kirin ส่งท้ายด้วยชิป Kirin หนึ่งพัน นะฮะ ก็จากสาเหตุที่จากเหตุที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้กีดกันการค้าในประเทศกับ Huawei นะครับ มีผลทำให้ TSMC ที่ผลิตชิป Kirin ให้ Huawei เป็นจำนวนมากเนี่ย ต้องหยุดตามต้องหยุดตามคำสั่งของรัฐบาลอเมริกานะฮะ ก็มันจะมีผลมีผลต่อช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็อีกประมาณ สิบเก้า วันหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม นี่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด วันแล้วนี่ เออ สิบเอ็ด วันแล้วครับ ก็ <coughs> นั่นแหละฮะ ก็ TSMC นะฮะ ต้องหยุดผลิตชิป Kirin ให้ Huawei นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะ Huawei เนี่ยได้สั่งผลิตชิปเป็นจำนวนมาก เพียงพอต่ออ่าเพียงพอต่อการใช้งานกับ Huawei Mate สี่สิบ จำนวน สิบห้า ล้านเครื่องเท่านั้น ซึ่ง หนึ่ง ปี Huawei ขายได้ประมาณ สิบสอง ล้าน แต่ว่า จะคาดเคลื่อนไหมก็ไม่ทราบนะครับว่าจะขายดีขึ้นอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าขายดีขึ้นอีกก็ไม่พอแน่นอนนะฮะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะว่า Huawei จะทำยังไงนะฮะ ชิป Snapdragon เนี่ย <coughs> ก็เป็นของอเมริกาเองนะฮะ ใช้ไม่ได้เดียว อ่า เช่นเดียวกันนะฮะ ก็อันนี้ขอขอบคุณเว็บกูแซบด้วยนะฮะ <coughs> Huawei Mate สี่สิบ ใช้ชิป เขาบอกว่าอาจจะใช้ชิป Kirin หนึ่งพัน เป็นรุ่นสุดท้ายของชิป Kirin นะฮะ ก็ <coughs> เนื่องจากว่า TSMC เนี่ยต้อง หยุดการผลิต ชิป Kirin ตามคำสั่งของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ถามว่าทำไม TSMC เป็น บริษัท ชื่อเต็มชื่อว่าไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company ก็คือ เป็นผลิต เป็นผู้ผลิต ชิปเซมิคอนดักเตอร์ รายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นของไต้หวัน <coughs> แต่ว่า มันก็มีเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาที่ใช้ในการ พัฒนาใช้ในการผลิตอยู่ด้วย ก็ตามนั้นเลยฮะ <coughs> สหรัฐอเมริกา แทบจะครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย คือ ถ้าจะทำอะไรเนี่ย จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องใช้ ของอเมริกาด้วยนะฮะ ซึ่ง เทคโนโลยีส่วนใหญ่ก็มาจากอเมริกาเนาะ ก็เขาบอกว่าจะมี ชิป Kirin มากพอสำหรับ สิบห้า ล้านเครื่อง นะฮะ สิบห้า ล้านเครื่องของ Huawei Mate สี่สิบ ก็ ต้องรอดู ต้องรอดูนะฮะ ที่เหลืออาจจะใช้อะไร อาจจะใช้ Mediatek อะไรเงี้ยฮะ แต่ว่า ล่าสุดที่ผมไปเห็นนะ เห็นว่า Snapdragon เขาจะเขาส่งคำขอไปยัง อ่ารัฐบาลสหรัฐนะว่าจะให้ใช้ จะให้ ขาย Snapdragon ให้ Huawei หรือเปล่า เพราะว่ามีเคยมีข่าวหลุดนะครับว่า Mate สี่สิบ อาจจะใช้ Mate เอ้ยไม่ใช่ Mate สี่สิบ พี ห้าสิบ นะฮะ อาจจะใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดห้า อันนี้ใช่หรือเปล่าต้องรอดูกันต่อไป แต่ว่านะ <coughs> ถึงจะบอกว่าชิป Kirin เป็น ชิป Kirin หนึ่งพัน นะฮะ เป็นรุ่นสุดท้ายที่จะได้ใช้บน Huawei Mate สี่สิบ Huawei Mate สี่สิบ จะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้ จะได้ใช้ชิป Kirin หนึ่งพัน อ่า สุดรุ่นสุดท้ายที่จะ ได้ใช้ชิป Kirin นะฮะ ก็ แต่ว่านะ <coughs> มันกลับกลายเป็นอย่างนี้ฮะ มันดันมีข่าวใหม่ออกมาว่า นี่เลย Huawei จะสร้างโรงงานผลิตชิปเองนะฮะ เริ่มนับหนึ่งใหม่ อ่ะ นี่ดอยแซน นี่ Huawei เตรียมสร้างโรงงานผลิตชิป Kirin ของตัวเอง เริ่มที่สถาปัตยกรรมขนาด สี่สิบห้า นาโนเมตร สี่สิบห้า นาโนเมตร ขนาดไหนนะฮะ ก็ให้ลองนึกย้อนไปถึง Intel Core ไอ ห้า เจ็ดห้าศูนย์ ในช่องผมอะ นั่นแหละครับ สี่สิบห้า นาโนเมตร ซึ่ง สี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ย มันเป็นการผลิตประมาณ ปี สองพันเจ็ด อืม ปี สองพันเจ็ด นะฮะ ดูจากข้างๆตรงนี้นะฮะ ปี สองพันเจ็ด เห็นไหม นี่ ซึ่งนับมาถึงตอนนี้ก็ สิบสาม ปีแล้วนะฮะ แล้วก็มี สามสิบสอง ยี่สิบสอง สิบสี่ นาโนเมตรต่อลงมานะฮะ เจ็ด นาโนเมตร นี่ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เทคโนโลยี สองพันเจ็ด นี่ สี่สิบห้า นาโนเมตร อ่า สี่สิบห้า นาโนเมตร ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ก็ ถือว่าล้าหลังกว่า ล้าหลังกว่า Intel ซะอีกนะเนี่ย Intel ยัง สิบ นาโนเมตร สิบสี่ นาโนเมตรนะ อ่า Unisoc ก็ สิบสอง นาโนเมตรนะ อ่า อันนี้ถือว่าล้าหลังกว่า คนอื่นเขาเยอะเลยนะฮะ ซึ่ง <coughs> สี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ย เขาจะเริ่มผลิตชิปเองนะฮะ แต่ ด้วยความที่เป็น สี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ย เรามาคิดกันนะฮะ ว่า อันนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถือว่าเป็นทางออกที่ดีนะครับ ที่ว่า จะสร้างโรงงานผลิตชิปของตัวเองนะครับ ที่ระดับ สี่สิบห้า นาโนเมตร ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ โดยที่เขาจะไม่พึ่งเทคโนโลยีจากสหรัฐเลย แม้แต่นิดเดียวนะฮะ แม้แต่ชิ้นเดียว ซึ่งจะเริ่มที่ สี่สิบห้า นาโนเมตร <coughs> เป็นเทคโนโลยีเก่ามาก เก่ามาก แล้ว สี่สิบห้า นาโนเมตร แล้วมันยังไง คือ จะบอกก่อนว่า สี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ย มันมีขนาดใหญ่ มันเก่า โอเค มัน มันเก่า มันต้องมีขนาดใหญ่อยู่แล้วแหละ แต่ว่าการที่มันอยู่ที่ระดับ สี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ย มันจะสร้างข้อจำกัดให้ Huawei มากขนาดไหน หนึ่ง เลยนะฮะ หนึ่ง มันจะบีบให้ Huawei มันจะบีบให้ Huawei ไม่สามารถ อ่า ใส่ ทรานซิสเตอร์ อ่า ไม่สามารถใส่ทรานซิสเตอร์เยอะๆได้นะฮะ ซึ่ง ไอ ห้าเจ็ดห้าศูนย์ ของผมเนี่ย ไอ ห้าเจ็ดห้าศูนย์ ของผม ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยนะ ตั้งแต่สมัยผมเปิดช่องเลยนั่นน่ะ มีอยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน ล้าน ทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ มีอยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านตัวนะฮะ ซึ่ง ถือว่าเยอะไหม ถ้าเทียบกับชิป Kirin Kirin เก้าเก้าศูนย์ ห้า จี ที่เขาออกมาใหม่ มันมีถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามร้อย หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านตัว อ่า หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านตัว โอเค ก็ดูความต่างครับ หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านตัวกับทรานซิสเตอร์ หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านตัวกับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านตัวฮะ อันนี้ สี่สิบห้า นาโนเมตร อันนี้ เจ็ด นาโนเมตร plus อี ยู วี อ่า เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดของ TSMC แล้วนะฮะ เจ็ด นาโนเมตร plus อี ยู วี ซึ่งเป็นตัว ไฮเอนด์ ที่สุดของชิป Kirin ตอนนี้แล้ว ซึ่ง สี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ย มันมีขนาดใหญ่ แล้วการที่จะทำให้ชิป Kirin มีขนาดเท่าเดิม ชิป Kirin ทำให้ชิป Kirin มีขนาดเท่าเดิม แล้ว มีทรานซิสเตอร์ เท่าเดิม เท่านี้อ่าเท่านี้ด้วยขนาด สี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะฮะ มันเป็นไปไม่ได้นะฮะ มันต้องลด จำนวนทรานซิสเตอร์ลงไปอีก อาจจะเหลือสัก ถ้าเป็นชิป Kirin Kirin สี่สิบห้า นาโนนะ อาจจะได้อาจจะใส่ได้ประมาณ อาจจะใส่ได้ประมาณ หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยอ่าน้อยไป หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยล้านตัว อ่าอันนี้คือการประมาณ อันนี้คือการประมาณของผมนะ เพราะ <coughs> การที่ใส่ทรานซิสเตอร์ได้น้อยขนาดเนี้ยคือมัน จะไม่สามารถสู้คนอื่นได้เลยนะฮะ ก็ ถือว่า ต้อง เลิกมองเรื่อง การแข่งขันกับคนอื่นไปเลยนะฮะ อ่าข้อสอง Huawei ไม่สามารถ ดัน clock speed สูงสูงได้ ไม่สามารถดัน clock speed สูงสูงได้ ลองคิดดูในตอนนี้นะฮะ อ่า <coughs> ตอนนี้ระดับ เจ็ด นาโนเมตร plus ใช่ไหมฮะ Kirin เก้าเก้าศูนย์ เฉยๆแล้วกัน เพราะว่า เก้าเก้าศูนย์ กับ เก้าเก้าศูนย์ ห้าจี มันเท่ากันนะฮะ ก็ Kirin เก้าเก้าศูนย์ เนี่ย มันจะมีความเร็ว clock speed อยู่ที่ สองจุดแปดหก กิกะเฮิรตซ์เลยนะฮะ ซึ่งถือว่าสูงมากๆแล้วสำหรับ ชิปประมวลผลในมือถือ แต่ เมื่อ <coughs> ชิป Kirin มีขนาด สี่สิบห้า นาโนเมตร มันจะ อยู่ที่ความเร็วประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์เท่านั้น ผมไม่ให้สูงกว่านี้ เพราะว่า มันจะ นี่เลย เกิด เกิด ความร้อน ง่าย อ่ะ กินพลังงาน อ่ะ นั่นแหละฮะ กินพลังงาน สี่สิบห้า นาโนเมตรนะฮะ เกิดความร้อนง่าย เพราะมันใหญ่ แล้วก็กินพลังงานด้วยฮะ เพราะว่า ยิ่งมี ยิ่งมีการผลิตขนาดใหญ่เท่าไหร่เนี่ย มันต้องอ่าใช้กระแสไฟฟ้าใช้แรงดันไฟฟ้าเยอะนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะเจ็ดนาโนเมตรใช้ไฟฟ้าอยู่แค่กี่โวลต์เองล่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่น้อยมากๆ น้อยมากๆนะฮะ อาจจะสักประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ สูงสุดก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ตามความแรงล่ะนะ ตาม clock speed แต่ว่า สองจุดแปดหก กิกะเฮิรตซ์ อาจจะสักประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม โวลต์นะ ไม่เกินนี้ อ่า โอเค สี่สิบห้า นาโนเมตร ซึ่งเขาถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องสถาปัตยกรรม ก็อาจจะใช้ อาจจะใช้ อาร์ม วี แปด ขีด เอ วี แปด วี แปดจุดสอง ขีด เอ ไปก่อนนะฮะ ก็จะเป็นพวก Cortex เอ เจ็ดสิบหก Cortex เอ เจ็ดสิบเจ็ด Cortex เอ เจ็ดสิบแปด Cortex เอ็กซ์ วัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่เขาเน้นเรื่องประหยัดพลังงาน อ่ะ Cortex เอ ห้าสิบห้า ด้วยอ่ะ อ่า <coughs> เรื่องสถาปัตยกรรมก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องโมเด็มเรื่องหน่วยประมวลผลอื่นๆ ก็น่าจะเขาน่าจะทำเองได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าโมเด็มเขาก็ออกแบบเอง หน่วยประมวลผลกล้องเขาออกแบบเอง DaVinci Architecture เอ ไอ น่ะเขาก็ออกแบบเองเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าเรื่องอื่น เรื่องอื่นที่นอกเหนือจากการผลิตระดับ สี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ย คงไม่ใช่ปัญหาของเขาเท่าไหร่ เราก็ต้องรอดูนะครับว่าชิป Kirin ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง <coughs> ซึ่งเขาถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า สี่สิบห้า นาโนเมตร แล้วยังพัฒนาไปไหนไม่ได้เนี่ย ยังติดอยู่ที่ สี่สิบห้า นาโนเมตรอยู่เนี่ย ก็ยังสู้คู่แข่งคนอื่นไม่ได้อยู่ดีฮะ นอกจากเสียว่าจะมี จะมีการ การตอบรับการช่วยเหลือ การขอความช่วยเหลือ อ่า ก็การตอบรับขอความช่วยเหลือ ซึ่งตอนนี้ก็มีการส่งจดหมายไปหา Samsung มีการส่งจดหมายไปหาซัมซุงแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ไม่มีการตอบรับ ไม่มีการตอบรับนะฮะ หรือ <coughs> จะมีคนอื่นยื่นมือเข้ามาช่วย อ่า การมีมีคนอื่นยื่นมือเข้ามาช่วยเนี่ย ถือว่าผมว่ายากนะ เพราะส่วนใหญ่ก็เทคโนโลยีสหรัฐหมดเลยนะฮะ แล้วก็อาจจะไปอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันดูไม่ดีจริงๆนะฮะ เขาก็อาจจะไปซบ อาจจะไปซบ Mediatek อ่า Mediatek อ่า อาจจะไปซบ Mediatek แทนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มใช้พวกอะไรอะเริ่มใช้ชิปของ Mediatek แล้วนะฮะ อย่างเช่น Dimensity แปดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ แปดร้อย อ่า ก็มีการเริ่มใช้ขึ้นมาแล้วนะฮะ แต่จะอยู่ในสมาร์ทโฟนพวกระดับกลางๆนะฮะ ไม่ได้รุ่นสูงมากขนาดนั้น ซึ่งข่าวต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ ตอนนี้ Apple ก็กำลังจะลง ห้า นาโนเมตร <laughs> กำลังจะลง ห้า นาโนเมตรกันหมดแล้วนะฮะ Huawei ได้กลับถอยหลัง ถอยหลังไป สี่สิบห้า นาโนเมตรเฉยเลย <laughs> ก็โอเคฮะ อาจจะฟังดูไม่เข้าใจกันสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าผมเองก็อธิบายการข่าวอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าก็อยากจะอัปเดตให้ทุกคนทราบกันนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง สำหรับคืนนี้นะฮะ ง่วงซะเหลือเกินนะฮะ ตีสองห้าสิบหกแล้วขอลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะ หายหาโอกาสยากนะครับ ที่ผมจะได้พูดใหม่แบบนี้นะฮะ ก็โอเคฮะ ฝันดีนะฮะ ราตรีสวัสดิ์สำหรับคนที่จะนอนนะฮะ ใครจะอยู่โต้รุ่งก็ตามสบายนะฮะ สวัสดีครับ